อีนั่งนะค่ะ
จ้า
อยากได้ติ๊บบ่
อยากได้อยู่จ้ะปู่
โกนให้มันคือแต่ว่าพอไปตรวจสอบแล้ว น้ำบ่อาบมันบ่หมดคือ
<laughs>
บอกความจริงมา
เออ
น่ะ บ่กล้า
น้ำบ่มีจ้ะปู่
อายผู้บ่าวว่าบ่ได้ว่า นั่งหน้าเหมือนว่าทางมาเด้อ
ครับครับปู่
แม่ความพอบ่เด้อ
ครับ
พ่อคือหงจักบ่ทำผมแต่บ่อาบมือเดียวนะบ่ทำ ว่าอาบน้ำแล้วบ่แล้วเรื่อง
ครับปู่
โกนแห้งอยู่ต่างหาก
โกนแห้งอีกต่างหาก
แสดงว่า น้ำมันบกเนาะ
ครับปู่
ถ้าพ่อมันโกนแห้งนะแม่ พ่อไปยืนเบิ่งข้างข้างหัวเฮือนว่า พ่อก็งางเลาะเบิ่งเลาะเบิ่งมันเขียงอึ้งอ้าง เออมันอึ้งอึ้งอ้างมาห้องน้ำมันมืออึ้งหรือว่า พอว่ากันคือแม่เรื่อง
ครับปู่
เออว่ากันป๊อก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 เขาแค่ เขาแค่กูนะ มันอึ้งหนังก็เอาหูไปเงียงฟังคักคักแม่งเถียงหยังเนาะ
อืม
เออหันว่าอึ้งมันบ่แม่นนั่งนาน
ครับปู่
มันบ่มืออึ้ง เสียงอึ้งนั่งงาท่าโกนคือเอ้ยบ่อยากว่าเพิ่นหาย ย่านเพิ่นอยากอายโตเพิ่นเด้อ
ครับ
โกนก็คืออะอีนั่งไอ้โกนเป็นคือขาวพอเลย
บ่แล้ว
แล้วสิไปจอบเบิ่งกับตัวพอนะ
อืม
แล้วพอสิไปจอบเบิ่ง ให้อึ้งนั่งนาท่าโกนก่อนอึ้งนั่งไอ้บ่โกนดอกว่าถ้าหายใจบ่ออกก็คือว่ามีแต่ โลกันสิ
14ติปู่
เอออึ้งนั่งไอ้ว่า
โกนใส่มื้อนี้ติปู่น้องไอ้
โลกัน ทึบทึบโอ๊ยบ่โอ๊ยบ่ได้บอกเลย
<laughs>
เครื่องโกนไหมเครื่องหายใจแห้งหายใจบ่ออกว่าค่ะ
ครับปู่
มันดังว่าก็คือ แต่อึ้งนั่งราชากูทางเอาทางเอา ว่าไม่พายเงินกูอยู่กลางทงวะโอ้ยน่าเกลียดเนาะเอาก็คือไปร่อมหัวเข้าไป อายคนไหม ถ้าพ่อว่าได้ผัวน้ำเขาเลย ว่าได้ผัวน้ำเขาอยากฟังเสียงโกนกับพ่อเฮืองเลย
ครับปู่
แห้งมาขายหนาผู้ขายหรือว่าผู้ขายว่าอาบน้ำอีกนะอีกแล้วว่าได้คักบาทนี่เอ้ยว่าได้ดอกว่าได้ดอกแห้งเป็นหายไปหนาเนาะ
<laughs> ครับ
เออเสียงโกนว่าจะคืออะไร
โอ้เสียงโกนแห้งดีปู่
เป็นงั้นคือโกงกันคือ เนาะ
ครับปู่
โกงข้อโกงเป็นกันนาว่ะ
ครับ สิสนั่นเมืองอีหลีตัวนี้ปู่
เป็นจังขันเรื่อง
ครับ
การโกงเนาะ
ครับ
บ่ว่าผู้เขียวผู้ขาวเนาะ
ครับ
โกงหนักเกลียดหมดทุกคน โกนมาแล้วแต่เสียงโกนนะยืมนะ
ครับ
ยืมกับโกนมาคือมูแต่ว่าจะพอโกนของมัน
ครับปู่
หาอึ้งนั่งนะถ้าโกนก่อน ขั้นอยากได้ตึกนะโกนให้มันคิ้วหน่อย พอได้เงินกลางคืนนะ พอได้เงินโกนว่าคิดเก่าโอ้ยว่าข้างว่าโกนว่ากลางคืนนะยืม
อืมครับผม
แต่ว่าพอบ่ได้บอกเลยนะ
ครับ
พ่อเราจะโกนคือ
เราเลี้ยงลูกหลานโกนครับปู่
มันเป็นจังค่ะ เมื่อจะปูชื่อผักขาวนั่นนะปล่อยเลยถือนั่นนะ ปล่อยเก่าเกิดชูกับมึงเกิดว่าค่ะ แต่ว่าอื้อนั่งมาท่าผักปูชิบเก้า มาเปิดจังขันนะอื
ครับปู่
พ่อบ่ได้บอกเลยบอกเปิดแต่ว่าก็คือไปบ้านอื้อนั่งมาท่ามือรถขั้นหนึ่งจอดขวางหน้าบ้านด้วยได้
<chuckles> อืม
ไปเบิ่งแล้วอื
กดจอบ
อืม
ไปเบิ่งแล้วมึง
ขั้นแหล่ๆบ่ปู่
ขั้นแรกๆนั่นนะ
ครับ
ไปจอดอยู่ห่างคู่มือคู่เว้น
ปู่
ไปเป่าที่อันให้เขานะ
ครับปู่
ไปจอดอยู่ห่างไหนไปเบิ่งแล้ว
ครับ
ขั้นอีเหล่
อีแหล่มันบ่ปู่
อีเหล่ อีเหล่ตายขึ้น
ครับ
ไปเบิ่งแล้ว
มีความหมายบ่ปู่
ขาได้อีเหล่ตายขึ้น
ครับ
ไปเบิ่งแล้วอีเหล่ตายขึ้นเด้อ
ครับ ครับ
ถ้าเบิ่งแล้วบ่เชื่อพอ มันเป็นงานมันคือมาขัดขวางอยู่ห่างพอว่า ไปจอดอยู่ห่างว่าอื้อนั่งมาท่ากับโกน โกนได้ฆ่ารถคันหนึ่งอะนะมันฆ่ารถคันหนึ่งมันฟังบ่ถนัด
โอ้ค่ารถคันนี้มันบ่ปู่
มา ไปเบิ่งแล้วลืมแล้วมือ
ครับ
เข้าไปเบิ่งมือนี่แหละมันถือว่าท่านวันที่หนึ่งนะ
ครับปู่
เริ่มไปเบิ่งแล้วเด้อ
ครับ
มันถือว่าท่าน วางมันเหมือนความพอบ่มันจอดขวางบ่
ครับปู่
ไปเบิ่งหมดเมื่อขั้นเดียวกับขวางมูแค่แรกด้วย
แม่นแต่ปู่หันหน้าออกมาพอดีอะปู่
ครับ
อื้อเลยโทษจ่ายอื้อเลยจ่ายคือ
ครับ
ท้าได้ เนาะ เขาใครอื่นลูก
น่าจะนม
นายฉลงก่อนจะลงสนามขอถามอื่นพ่อหน่อย วันที่หนึ่ง จะได้หรือไม่ได้ ถ้าไม่ได้นายฉลงจะมาเองว่าฉันคือว่า นายฉลงกำลังจะลงสนามบอกมาตัวเดียวตรงๆนะพ่อนะเอามันตรงไปเลยฟันธงไปเลยคุณดื้อ นายฉลงข้าอยากจะตรงๆมันวะ มาจอบฟังอือนั่งราชาขาได้กูแค่นั้นจบข่าวคือใช่ไหม ไม่แค่นี้เด้อขนมเด้อ คือผ่านมาน่ะเอาหูเอียงฟังเลยว่าเขาโกรธว่าจังไหนน่ะเด้อเด้อ กระลึงกระลึง อันนี้ของอื่นนางนางน้อย ขอคารวะอีกพ่อจ้าขอถวายปัจจุปัจจัยน้ำคนห่อแขนไปน้ำมือคู่ไปนะลูกเนาะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงอึ้งนั่งหนักน้องว่าเป็นงั้นหรอกปอนงามลูกหนวดดีไข้ก็คงหวัดอยู่ดอก เท่าเลยแล้วละ เท่าหนาดำแล้วละ เท่าจอยแล้วละ ใครขึ้นแล้วละเนาะ อ่านดีขึ้นแล้วละแต่บ่ได้ผัวแล้ว ผัวบ่ได้ว่าให้ ตกข่าว
พอบ่
มือแค่นี้
บ่มีดอก
ปู่ลูก
อันนี้เอาว่าได้หรอผัวนี่เขาว่าให้เอา
ค่ะปู่
แม่นางเอ้ยเนี่ยมันยังไม่จักบาทบาท
เพิ่น เพิ่นห่วงค่าเลขปู่มาขอปู่
มองดูดิมองดูป้องแปงป้องแปงไปก็ยืมคือไปโทษทออย่างนี้
ครับปู่
คือหายว่าหายว่าหายมือจะเหลือเด้อ1 2 3พูดอ่ะคือ6ไม่6 5ไม่6
ไม่หกเป็นบ่ปู่
ไม่6มือแต่5ไม่6
ค่ะ
ถามดีๆพอตอบตรงๆมาเลยฟันธงมาเลย อีนั่งแตงโมว่า บ่ไม่ขายเลย
ค่ะปู่
ขอถามจริงๆเลยเขาก่อน คือหายว่าหายว่าคือขั้นว่าหายว่าถือว่าค่ะ ขั้นว่าบ่ถือผู้ขาก็คือเช่าถือ
ค่ะปู่
เช่าว่าได้ เป็นยังคือเช่าว่าได้อีนั่งแตงโมเขียนดีถือแล้ว ต้องถือนะ
จ้าปู่
ตัวเองเป็นคนเขียนตัวเองก็ต้องเป็นคนซื้อ
ค่ะปู่
ชื่อตัวไหนล่ะพ่อได้ใช่หนึ่งใช่ถือ ชื่อตัวเดียวนะคือนั่งแตงโม
ค่ะ
อยากออกรถใหม่ว่าแมงบอก
อยากอยู่ปู่จ้าปู่
เอาป้ายแดงเลยวะ
จ้า
ป้ายแดงพ่อไปตรวจสอบให้แล้ว
สาธุเอาอยู่ปู่
เอาวะ รถคันนี้กำลังถือออกแล้วลืม
ครับครับ
ไว้ฟังว่าเดี๋ยวนี้ว่า
ฟังอยู่ครับปู่
กำลังถือออกได้ป้ายแดงดากแดงครึ่งมาลืม
ครับ
ไปเบิ่งให้อีนั่งแตงโมแล้วนะ
ครับ
ห้ามว่ากันนะลืม
ครับ
ห้ามว่ากันนะ
ครับ
พ่อใช้อีนั่งแตงโมออกรถเด้อ
ครับปู่
วันที่หนึ่งนี่ลืมวันที่หนึ่งดากแดงครึ่งแล้วลืม
วันที่หนึ่ง ดากแดงจึงครึ่งเล่นบ่ปู่
พ่อไปจองไว้แล้วไหม
ครับ
เป็นรถเก๋งมาลืม
ครับ
เป็นท้ายรถเก๋งมาลืม
เป็นท้ายรถเก๋ง
ป้ายแดงพร้อมแล้วลืม
ครับ
เขาละเขียนเลยว่าจังคือละลืมบ่เชื่อไปเบิ่งแล้วเด้อ
ครับปู่
รูปด่างมันแดงครึ่งคืน ป้ายแดงชุดเก่ามาตรงเรียกชุดเก่ามาลืม
09
แม่งลืม
ใส่วันที่หนึ่งเล่นบ่ปู่
วันที่หนึ่งอะไรอีนั่งแตงโมขอพอมาพ่อกระจัดให้
ครับปู่
ห้ามว่ากันได้บ่ว่ากันเนาะ
บ่ว่าครับบ่ว่าครับปู่
ได้ยินเนาะโอเคเนาะ
โอ โอเคครับปู่
อย่าว่าพ่อไม่บอกนะอย่าว่าพ่อลำเอียงนะ
ครับปู่
นะไปจัด บ่ต้องมาประชดหรอก ไปจัด เนาะ
<laughs> ครับปู่
ได้โอเค
กองก๋อยค่ะ
อีนั่งกองกอยว่าได้ออกดอกเลขนั่นนะ เขาเป็นผู้ออก
จ้าปู่
อีนางกองก่อถามว่าจะมือโชคมือรับมือโชคมือหมายไหมว่าหนึ่งได้อันเนี้ย ได้อันเนี้ยคือกับกระโปรงอันเนี้ยนั่นน่ะ
จ้าปู่
อีนางกองกอยหัวได้หลายจุดอยู่ได้ล่ะ เขาท่าอยู่ได้
ได้ จ้าปู่
เชื่อได้ล่ะแม่คู่นะอย่าเอาแต่เรื่องกับของหลาย เข้าใจโอเค
เสียคู่บ่ปู่บัดนี้
งวดนี้ก็เชื่อจะว่าเชื่อโรคเหี่ยวนะ แต่ว่าพอไปเตือนเนาะ เดี๋ยวจะไม่พี่ออกมาคือดอกได้คือแบบ เดี๋ยวแม่ครู่จะบอกเรานะ ได้รู้ได้รู้โอเคโอเคมือแรกคือเอาหนังอีก
จ้า บ่ได้ สามัคคี ปู่
พ่อได้เฮ็ดไปวัดไปว่าบ่มืออื่น
จ้า
เอาจังคือนั่นก่อน
จ้าปู่
มืออื่นคือไปวัดมันบ่
จ้า
คือไปบ้านกับรับคือมันบ่
จ้ามื้อแลงนี่สิไปซื้อผลไม้กับดอกไม้จ้ะปู่
เอา คือว่าเงินมา
จ้า
เบิกเงิน
เข้าไป
เบิกเงินไปซื้อดอกไม้นะปู่
กับบายศรีจ้ะปู่
กะเบิกเงินใช้บาทคือว่าตรงๆว่าต้องอ้อมค้อมก็ได้หรอก พ่อรู้พ่อรู้ เอาจังคือไปคือบาทคือจักครูนะ
หาคู่จ้ะปู่
หาครูบ่
จ้า
ผลไม้เก้าอย่าง
จ้า
ฟันธง เอาก็คือไปคือมันมาพ่อคือให้19 บาท
จ้าปู่
เนาะ เอาไป19 บาทนะไปคือพ่อคือแบบพ่อคือแบบแล้วลูกเด้อ
ครับปู่
บ่แพงหรอกคือ เอาได้ พิจารณาแล้วล่ะ
เดี๋ยวนะค่ะ
เต็มหน้ากระดาษก็ได้ลืม
ครับ
ได้สองค่ะ
โอ้ได้สองนึงบ่บ่ต้องหอบสามบ่
ครับปู่
โอ้ได้สองหน้ากระดาษนึงเนาะ คือเอาตัวได้ดีเนาะก็คือเต็มทั้งสามเนาะ ทั้งสามทั้งสามตัวเนี่ยว่ามันทั้งสามหน้ากระดาษ
ครับให้สามตัวรถปู่ง่ายๆปู่ ค่าดอกไม้มันค่อยสิเห็นพ่อ
ค่าดอกไม้
ครับ
ว่าเพราะว่ามันพ่ออยู่หลัก19 บาทนะ
พ่ออยู่บ่ปู่
คือเอาเพิ่มหรือบ่
ครับ
เอาเพิ่มก็เอาเพิ่มเอา
ครับ
ดอกไม้คือเก่า
ครับ
บายคือ บายคือ เอาอะไรดีเนาะค่าบายคือแพงขึ้นเนาะ
ครับ
เออบายคือต้องเป็นเก้าเก้าแล้วลืม
เก้าเก้า
บายคือต้องเป็นเก้าเก้าเนาะ
ครับปู่
เออมันจะคู่กันเนาะเก้ามันเป็นคู่กันนะ
ครับ ครับ
เออเอาเก้าเก้ากับพ่อมาลืมเนาะ
ครับสิให้กองก้อยไปสร้างต่อได้แต่ปู่ดอกไม้นี่กับบายศรี
ช่วงบ่ายให้มันทันแรงนะ
ครับปู่
ให้มันทันแรงนะ
ครับ
ไปทางช่วงบ่ายแต่ให้มันทันแรงนะ
ครับปู่
ฟังให้ดีเนาะ
ครับ
ได้เนาะอ่ะ ให้ลูกรักมีโชคมีลาภมีโชคมีไม้โชคปูโชคคนรำรำเรื่อยๆเด้อลูกเด้ออาเฮ็ดบุญสร้างสะสมไปลูกจะเริ่มจะเริ่มลูกจะเริ่ม
สาธุสาธุครับ
โกน19แต่ว่ารถแหล่มาขวางนะคะเนาะ
อืมขวางอีหลีเจวัน
เพราะว่างูตัดหน้ารถอันของมัน6 6241ทะเบียนก็61นำกันเนาะ
ค่ะ ตัวเดียวกันค่ะ กับของแม่ครู
แหล่คันนี้หรือว่าแหล่คันนั้นคะเนี่ย
ค่ะ <chuckles> เอาคันนั้นก็14 <chuckles> โอ้
อันนั้นก็แหล่แม่นนะ
มีสองแหละ
5972เห็นไหมตรงกับบ้านเลขที่น้องหญิงได้572
อืม อืม ค่ะ เราจั่งส่องสองอย่างค่ะ
นี่ค่ะ ทะเบียนรถแหล่ขวางอยู่
ค่ะ
บ้านนัชชานะคะเนาะปู่ว่าอีแหล่สุดตายบ่ปู่ว่า
ใช่แหละสุดท้าย
อีแหล่ตายขึ้น
<chuckles> เออ ค่ะ
นี่ค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะเนาะกะ19กับ16กับตัวเดียวกันล่ะค่ะเจ๊แตงโม
ค่ะ
ปู่ก็เฮ็ดน้ำมะพร้าวหกใส่มือเนาะ
ค่ะ
ก็บ่แน่
เพราะว่าปู่ยกมือขึ้น19แต่ว่าเฮ็ดน้ำบักพร้าวหกใส่มือเนาะค่ะ ตอนที่เต้นวันที่29
แต่ว่านี่ล่ะ ก็บ่แน่ค่ะเพราะว่านัชชาได้ผัวตอนอายุ
ค่ะ
95ปี
ค่ะ
ปู่ว่า95บ่มีผู้ใดปู่บ่มีไผเอาเดะ
ค่ะ
บ่มีผู้ใดสนใจพร้อมบ่มีไผเอาพร้อม
ค่ะ
หรือว่าเราสิบ่พากันเอา59นี่บ่คะ 95นี่บ่บัดนี้เลขออกมาเราค่อยสินี่เด้เจ๊แตงโมเพราะว่าความปู่ก็ยกมือ5แล้วก็ยก9แล้วก็1 เดะ
ค่ะ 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 บ่แม่น1เด้เจ๊วัน ยกขึ้นจั่งซี้ก็อาจตีเป็นเก้าก็ได้เดะค่ะ เก้าก็ได้เนาะค่ะ
ปู่อาจสิแบบว่า ยกมาจั่งซี้แม่นบ่เก้า
อืม
ตอนแรกยกห้าแม่นบ่ค่ะ
อืม
แล้วก็ยกมารวมกันเป็นเก้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จำไว้เด้อจำไว้
ค่ะ
จำได้มีบ่ค่ะ
โอ้
<laughs> 59นี่
อย่าอย่า
จำไว้ปู่อาจสิแบบว่าชี้นิ้วนี่อาจสิว่าจำไว้
อย่า ค่ะ
ก็ได้เดะเจ๊แตงโมจำได้บ่งวดนั้นที่ปู่ว่าเอ้าก็สิบ่ให้พ่อชี้นิ้วเลยบ่
ค่ะ
จั่งซี้นะคะ
ค่ะ
นิ้วเพราะว่ามื้อนี้ปู่ก็เอามารวมกันเนาะ
ก็ ค่ะ ก็บ่แน่อาจจะเป็นสามตัวก็ได้ 1
5 9
5 9 ค่ะ
159เนาะค่ะเนาะอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่ง
ค่ะ ไปเบิ่งอีกคันหนึ่งเนาะค่ะ
คันอีก
เพราะว่ามันสีเดียวกันค่ะ
อันนี้ก็แหล่คือกันค่ะ
ค่ะ แต่ว่าแหล่14นี่ว่ามื้อนี้เนาะค่ะ แหล่14มื้อนี้ค่ะ
ค่ะ
เอา59ตัวนี้เจ๊วัน
แม่นค่ะ5972
ค่ะ
72นี่อย่าลืมค่ะว่าเจ๊แตงโมมื้อนั้น
เห็นบ่92อยู่ข้างล่างก็มีเด้อค่ะ <chuckles> ตัวน้อยๆค่ะ 92ค่ะ
แม่น 92ค่ะก็บ่แน่เดะ
ค่ะตัดเลนเอาค่ะ
อยู่ในหั้นก็ 92เด้เจ๊แตงโม972แม่นบ่
ค่ะ ตัดเลนเอาเด้อพี่น้องเด้อค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดเราจึงตัดเลน
แหล่สองคันนี่ล่ะค่ะมีแหล่
ค่ะ คนก็แหล่ค่ะ
แม่นรถก็แหล่
ค่ะ มีแต่แนวแหล่ๆเนาะค่ะ <chuckles>
งวดนี้ก็มักอยู่ค่ะเจ๊แตงโมมัก 72อยู่72กับ59
ค่ะ ค่ะ ไอ้ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวสองตัวก็99229เนาะค่ะเนาะจ้ะแคปหน้าจอไว้ค่ะถามว่ามักส่วนตัวมันมัก59เลย5972 7227นี่แหละแม่ถ้าตรง
ความขาดที่ ครับเฮาจะเฮ็ดไปสร้างทั้งหลายสิ่งหลายอย่างครับพ่อแม่พี่น้องเห็นเลยครับจะยิ้มก็จะไปถ่ายเบิ่งครับมื้อนี้ก็บ่แน่ครับมื้อนี้ก็บ่แน่เด้อครับเด้อเพราะว่าแม่ครูก็ได้ยินข่าวว่าคันเพิ่นบ่คาธุรกิจของเพิ่นภารกิจของเพิ่นคันเพิ่นว่างเพิ่นจะนำหมากไม้ ครับไปถวาย ปู่เฒ่าอยู่วัดป่าบ้านเมิดครับเฮาก็มารอลุ้นกันเบิ่งเพราะว่าแม่ครูเพิ่นก็ภาระเพิ่นหลายเนาะครับเนาะแต่ว่า เพิ่นสิว่างช่วงใดคันได้ไปก็คือจะทางช่องจะได้ไปถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งว่า ภูมิปู่เฒ่าอยู่ไสที่เพิ่นมา เยี่ยมปู่ชีปะขาวเมื่อวานนี้คล้ายๆมากับปู่เต่านี่แหละคล้ายๆครับมาแบบปู่เต่ามาเบิ่งภูมิมาเบิ่งหอปู่ชีปะขาวเพิ่นก็สะอ่อนหลายว่าหอปู่ชีปะขาวคืองามคักงามแน่แท้ครับปานเมืองสวรรค์ครับก็อย่าลืมครับฮานอยมื้อนี้ปู่เว้าขึ้นเนาะครับเนาะก็219
ค่ะ ค่ะ
199ครับอันสำหรับปัจจัยที่ FC เกวันเพิ่นถวายมาแม่นบ่แตงโม
ค่ะ
ครับสำหรับFC ของแอดยิมถวายมาปู่ว่ามีลงท้ายมีแต่5กับ0ครับก็195090คือเก่าล่ะครับสำหรับฮานอยมื้อนี้นะครับเนาะFC จัดไว้เด้อครับเด้อจัดด่วนครับ ครับผมเป็นหวยต่างประเทศครับ สำหรับแม่สลอม ครับก็ฝากผ่านมาทั้งช่องแอดยิมผ่านฝากมาตลอด
ค่ะ
ถือว่าทุกมื้อก็ได้ครับปู่เลยให้บอกว่า เอาใส่อาหารแลงเด้อว่าซั่นว่า
ค่ะ
ช่วงบ่ายๆอาหารแลงครับว่าแม่สลอมเพิ่นเคยซื้อคาบใดครับเพิ่นอาจจะฮู้เนาะครับเนาะครับเพิ่นเคยหมานเคยมีโชคมีหมานช่วงใดเพิ่นอาจจะฮู้ปู่เลยฝากให้คุณแม่สลอม99แม่แตงโม
ค่ะ ค่ะ 99
ครับ
ค่ะ
99ครับอ่ะ99 19ในแอดยิมก็เขียนลงแล้วนะครับเนาะ99นะครับผมแล้วก็19นะครับ
ค่ะ
ปู่ตายกมือปู่ตาบ่ได้บอกเลขเรื่องวันนี้
ค่ะ
ครับปู่ชีพขาวบ่ให้บอก แต่ว่าปู่ตาก็ร้อยคือเก่าแหละพี่น้อง
ค่ะ
ครับมายกมือให้เรื่องหัวคือเก่าแหละครับ
ค่ะ
นี่เยี่ยมอันนี้มันยังคือเก่าแหละครับมือนี้ก็ได้
ค่ะ
ครับยกมือขึ้นนิ้วหนึงแล้วปู่ก็ยกมือขึ้นสองข้างก็งอลงนิ้วหนึง
ค่ะ
ครับก็เบิ่งตามคลิปแล้วก็ฟังคำเว้าของแอดยิมไปนํ
ค่ะ
ครับว่าบางเทื่อแอดยิมก็จำคำเว้าคำจาของปู่บ่ได้
ค่ะ
ครับก็พิจารณาช่วยกันฟังช่วยกันดีๆพิจารณาคักๆครับแลกความคิดความอ่านกันครับFC ท่านใดครับเบิ่งออกแล้วครับก็ทักมาบอกแอดยิมนำแน่ครับเพราะว่าแอดยิมก็จะได้แบ่งปันFC สายบุญเพิ่นไปเรื่อยๆนะครับเพิ่นจะได้มีโชคมีหมานก็จะได้สร้างบุญร่วมกันไปครับผม
ค่ะ
อันนี้ครับปู่ตายกมือบอกเด้อปู่ตาบ่ได้บอกเลขปู่ตายกมือบอก19ครับผม กับ970เมื่อวานนี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ แต่ว่าอันล่างมันปู่ชีพขาว17เด้
ค่ะ
ครับกับพิจารณาเบิ่งครับผม
ค่ะ ก็เป็น ไอ้ ก็ค่าบายศรีเนาะค่ะ ที่ ยิ้มถามปู่ก็ฟันธงให้แล้วเนาะค่ะ
ครับผม
ช่วงบ่ายๆแลงๆค่ะ
แล้วก็ ครับมีเสียงกวนครับบัดนี้เสียงกวน เสียงกวนน้องไอ้เสียงน้องไอ้คือกวนน้ำโมสันปูว่า
ค่ะ 14เนาะ
ครับ 14สันเสียงกวนนะพี่น้องเป็นมือนี้นะครับเด้อ เป็นของฮานอยมือนี้
ค่ะ
ครับเสียงกวน14นี่ครับพิจารณาเบิ่งครับผม14ครับ ครับ ครับเสียงโกนน้องไอ้เด้อจ้าเด้อครับกับพิจารณาเบิ่งสำหรับเสียงโกนน้องนัชชา
ค่ะ
ปู่ว่างวดนี้สิให้สนั่นเมืองเลย
ค่ะก็โกรธแรงค่ะ
ครับ โกนแห้งคักหลายน้ำก็บ่อาบ
ค่ะ
ครับน้ำก็บ่อาบ เสียงโกนก็แห้ง ครับ เสียงโกนน้องนัชชาครับ19พี่น้อง มาตรงกับตัวเลขที่ปู่ตายกมือเด้
ค่ะ แล้วก็เป็นอายุของปู่ภูมิ
ครับ เป็นอายุของปู่พุ่ม
ค่ะ
ครับผม
ค่ะพินิจพิจารณาเนาะค่ะ ซื้อ19ก็ซื้อ16ค่ะ
ครับ
ซื้อ19ก็ซื้อ16ไว้นำแน่ค่ะ เป็นตัวกันเนาะค่ะ
อันนี้เสียงโกนของน้องนัชชาเด้อปู่ไอเด้อ FC ครับก็ฟังดีๆพิจารณาคักๆ ครับเสียงโกนสนั่นเมืองครับปู่ว่า ครับอ่ะสำหรับเว้านั่งไปนั่งมาปู่ก็เว้าไปเว้ามามาเว้าฮอดรถคันเก่าเด้บัดมีรถคันแหล่ๆไปจอดขวางหน้าบ้านอยู่น้องนัชชาอยู่ว่าซั่นว่าครับทะเบียนก็ 6161ครับก็เป็นรถคันคู่ยากคู่ทุกข์คู่ยากของแม่คู่มาตะกี้เพิ่นก็ใส่ค่าขายครับหักหลายรถคันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ทะเบียนก็ 6161ครับ
ค่ะ
บ่แน่เด้ครับ91อาจจะเป็น61ก็ได้
ค่ะ
ครับกับพิจารณาเบิ่งดีๆนะครับเด้อทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับแตงโมครับบาดนี้ถึงคิวแตงโมนะครับแตงโมก็ได้แต่งขันคารวะปู่นับเหรียญบาทแล้วปู่ให้ปู่บาทนี่ปู่ว่าจะเพชรใส่ปู่หลายอันแตงโมว่าซั่นว่าครับ แตงโมว่าบ่มีเงินนั่นใส่ค่า ไอ้สลากกินแบ่งรัฐบาลเขาเจ้ามาถามแล้วใส่ค่าเลขครับปู่ได้บอกว่าเอาไปได้แม่9 09ว่าซั่นว่า ไปจองรถป้ายแดงไว้ให้แตงโมได้นี่
ค่ะ ค่ะ
ปู่ตาว่าไปจองรถป้ายแดงไว้ให้แตงโมรถเก๋งว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับ 09ทะเบียน09เด้อพี่น้องเด้อครับ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้เกวันปู่ให้19แล้วยังบ่พอครับค่าดอกไม้
ค่ะ
ครับ
มื้อนี้ค่ะ มื้อนี้ค่ะ
มื้อนี้นะครับเด้อเป็นฮานอยครับเป็นฮานอยหรือว่าเป็นฮอตสปปลาวพุ่นละครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เกวันเพราะว่าได้สั่งหลายอย่างได้ทั้งดอกไม้
บายศรี
แล้วก็ทั้งบายสีบายสีก็หลายสุด
ค่ะ
มานี่แอดยิมก็ได้ถามให้ปู่ มันยังค่าบายสีนี่ ค่าบายสีบ่ยิ้มมาท่านว่าแม่นแล้วปู่เอาเขียนๆเลยปู่ว่า99ครับพี่น้อง ครับ 99ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันบ่เป่าหลายมือแล้วเด้
ค่ะ
ครับเฮาก็จัดเบิ่งนะครับเด้อครับ
ค่ะ
ครับ FC ท่านใดครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้โชคๆมันๆครับดำๆรวยๆ
ค่ะ
ครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับขอให้บุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับดลบันดาลให้
ค่ะ
FC ทุกท่านครับมีแต่โชคแต่หมานแต่ร่ำแต่รวยครับมื้ออื่นก็เป็นมื้อ
ค่ะ กาก็มาฮ้องเนาะค่ะ เฮงๆรวยๆค่ะ
ถือว่ามื้อบุญ ของท่านหัวกันเลยครับเพราะว่าเฮ็ดต้นผ้าป่า ในวัดป่าบางหินหรือว่าวัดที่เพิ่นเล่า
ก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แตงโมก็สิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเราไปก่อนค่ะ สำหรับคลิปนี้แตงโมให้พ่อแม่พี่น้องเราโชคหมานร่ำรวยสุผู้สุคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ